ฮัลโหลทุกคน <laughs> คือป่วย แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน คือมันมี story มีเรื่องราวเกิดขึ้น แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีแรงเล่าให้ฟัง แต่ขอเปิดคลิปด้วยห้องนอนใหม่ ก็คือมานอนในอพาร์ตเมนต์ที่นิวยอร์ก ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ของแม่เจ้านาย ตอนนี้ขอกินยาแล้วก็นอนก่อน คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่า แต่ว่าอาการอะมันเหมือนจะเป็น ก็คือยังไม่ได้ไปตรวจ ขอนอนก่อน เดี๋ยวมาคุยนะ ทุกคนเดินไปซื้อพวกน้ำอะไรเงี้ยไม่ไหวใช่ไหม ก็ต้องแบบยอมจ่ายอะแล้วก็สั่งแบบ grocery มาแบบนี้เว้ย อันเนี้ยมันคือ Get Thai สักอย่างหนึ่งอะก็จะมีแบบไอเนี้ยน้ำเกเตเรดนะทุกคน ก็เวลาตักไม่สบายเป็นแบบเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็ช่วยได้เนาะ ทำให้แบบเราแบบมีเรี่ยวมีแรงอะไรเงี้ย ทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก มีครีมอาบน้ำนะคะ เพราะว่า shower ไม่มี แล้วก็มีเกเตเรดอีกหนึ่งรสชาติ มีอันเนี้ยเป็นแบบพวก figs นะคะ เป็นแบบแห้ง แล้วก็มีอินทผลัมแบบแห้งนะคะ อบแห้ง แต่ชอบกินอินทผลัมแบบอบแห้งมากกว่านะ ไปเมืองไทยแล้วกินแบบสดอะไม่อร่อยเลย แล้วก็มีส้ม2ลูกนะคะ ก็จะได้แบบวิตามินซีเนาะ แล้วก็มีน้ำอีก4ขวด แค่นี้ละมั้ง หมดแหละ มีอาหารมาส่งอีกละ โอเค Thank you. สั่งอาหารไทยมากิน เป็นข้าวมันไก่ร้าน Three Rooster อุ๊ย ตอนนี้แบบมึนหัวมากเลยว่ะ โอเค ครบแล้ว รู้สึกว่าจะสั่งมาจาก2ที่ อ๋อ รู้สึกว่าจะสั่งชามะนาวมา ชามีน้ำซุปนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ หนาว ไปหยิบเสื้อมาใส่ โอเค ตอนนี้น้ำแบบน้ำตาลเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรหรอก ร่างกายต้องการน้ำตาลนะคะทุกคน นี่ ชามะนาว ก็ มีหลอด พอได้ โอเค ข้าวมันไก่ราคาสูงมากเลยอะกล่องเนี้ย 17 เหรียญกว่าๆเลยนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราสั่งแบบในเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะ โอ้ หิวเลย คนดูค่ะ ก็ตักสั่งที่แบบเป็นไก่เนื้อขาวอะไม่เอาพวกหนัง แล้วก็ไม่เอาเนื้อที่เป็นแบบ dark meat อะ มีความกินยากไปอีกนะคะ สภาพแม่งโทรมว่ะ ขอโทษนะ ถ้าแบบ พูดช้ากว่าปกติ มันรู้สึกว่ามันปวดทั้งปากเลยอะทุกคนแบบ เจ็บคอไม่พอแล้วแบบมันปวดไปทั้งปากปวดอย่างเงี้ย แล้วมาขึ้นมาตรงเนี้ยเลยอะขึ้นสมองเลย เอ๊ะ เวอร์ไปขึ้นสมอง ปวดตรงหัวตรงขมับตรงนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะมีไข้ อีฉันก็สู้ชีวิตอยู่คนเดียวจ้าในอพาร์ตเมนต์นิวยอร์ก สามีไปไหน เปล่า เรื่องของเรื่องอะเราอะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากบ้านมา กะว่ามาอยู่ที่เนี่ยอยู่แล้ว 2 อาทิตย์ แล้วก็ไปอยู่คอนเน็กด้วยอะไรเงี้ย อันเนี้ยเพิ่งกลับมาจากคอนเน็ก เพราะว่าหน้าบ้านตักอะ แจ็คพอตมากทุกคน คือท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำเสียที่แบบอายุกว่า100 ปีอะ มันแตก แล้วเขาจะต้องปิดถนนซ่อม ประมาณ 7-14 วัน เราก็เลยแบบ นะ เพื่อความสะดวกสบายในการมาทำงานอะไรเงี้ย เจ้านายก็เลยบอกว่า งั้นก็มาพักที่อพาร์ตเมนต์นี้แล้วกัน เพราะว่าแม่เขาอะย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่พอดี แต่อพาร์ตเมนต์เนี่ยยังสามารถอยู่ได้ ก็โอเค แต่ไปไปมามา ไม่สบายซะงั้น เพิ่งจะเริ่มมีอาการเมื่อคืนนะ ตอนประมาณตีสองอะ นี่ก็เปิดไม่ได้ทันที อะไรเนี่ย คือเด็กที่ตักเลี้ยงอะมีอาการก่อนหน้าประมาณวันหนึ่ง จริงๆแล้วเหมือนจะมีอาการ วันเดียวกันแหละ แต่ว่าตักจะเป็นแบบ นิดๆหน่อยๆ เหมือนแบบน้ำมูกไหลนิดเดียว ไม่ได้มีอาการแบบวันเนี้ยนะ แต่เด็กก็คือ ป่วยแล้วก็แบบไออะไรเงี้ย แต่เราคือมาหมดเลย น้ำมูกไหล เจ็บคอ ปวดหัว ตอนนี้เจ็บทั้งปากเลย โอ๊ย จะแก้กินไหมเนี่ย คือเปิดเถอะ โอ๊ย ที่หยังวะ โอเค นี่เลย ขอชิมก่อนนะว่าแบบ โอเคหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำจิ้มราดก่อนนะคะ โชคดีเนาะอยู่ในนิวยอร์กก็แบบ ก็ได้กินข้าวมันไก่เหมือนกันนะทุกคน ก็พอได้นะ มันรู้สึกว่ารสชาติมันแบบ อ่อนไปนิดนึงหรือด้วยเพราะว่าเราป่วยอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอเคแหละคนเจ้านายน่ารักมากเลยอะนางเดินเอาของมา drop ไว้ให้นะ แล้วก็เอาที่ตรวจมาให้นะคะ อันนี้เป็นแบบ เหมือน ATK เมืองไทยอะ นะ เดี๋ยว มาตรวจกันเลยว่า เป็นไม่เป็น หน้าตาที่ตรวจก็จะเป็นแบบนี้ มี นี่ให้แล้วก็ มีแผ่นนี้ให้แล้วก็มี ตัวนี้ ให้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะกล่องนึงมันจะมี2คิดอะแต่อันนี้คือเหมือนเหลืออยู่ ชุดเดียวนะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยใช้นะคะ แต่มันก็ตรวจเหมือนกันแหละ แค่ว่าใช้เวลาในการรอ ต่างกันแค่นั้นเอง เอามาใช้นี้ก่อน ก็เอาอันนี้ น้ำยาเนี่ยวางไว้ แล้วเดี๋ยว swab ใช่ไหม แล้วก็เอาลงไป วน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 รอ1นาที เสร็จ แล้วก็ใช้ตัวแผ่นตรวจเนี่ย ใส่ลงไปรอ10นาที แล้วมาดูกันว่าขึ้น2ขีดหรือเปล่า มาลุ้นกัน อ่ะ รอ เหลืออีก9นาทีกว่า ยังไงล่ะแม่ ลุ้นลุ้นลุ้น โอเคทุกคน 10นาทีผ่านไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขีดเดียว ทุกคนมันขีดเดียว เฮ้ย จริงเหรอ ฉันไม่ติด ไม่ใช่ แล้วเป็นไรวะ <laughs> เป็นหวัด ไม่ติดว่ะ ไม่ติด ดีใจอยู่นะ ดีใจแหละ เฮ้ยฉันตรวจได้เรื่องไหมอ่ะ ไม่รู้ Oh my gosh เราสั่งอาหารเย็น เป็นสลัดนะคะ สลัดถ้วยนี้ทุกคน ราคาคือแบบว่า เท่าไหร่อ่ะ 18-19 เหรียญอ่ะ เพราะเราก็แบบแอดไอ้นู่นใส่ไอ้นี่เพิ่มไอ้นั่นเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนนี้มันเท่าไหร่นะ ค่าเงิน 36 35 36 35 คูณ 19 ไป เท่าไหร่วะ ฉันอยากจะรู้ว่ามื้อนี้ของฉัน 35 คูณ 19 สลัดถ้วยนี้ 600 กว่าบาท 665 บาท โอ้ ได้ dressing มาแค่เนี้ย น้อยไปไหมอ่ะ นี่ สลัดชามละ 665 บาท ทุกคน เพราะว่าตักเพิ่มอะไรวะ เพิ่มอะโวคาโด เพิ่มแอปเปิล ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะ เอาเพิ่มไก่ หน้าตาคือมันแบบเป็นสลัดที่ละเอียดมากเลยอะ ดูดิ healthy เนาะ healthy จังเลยอะ ไก่อยู่ไหนวะ ไก่คือชิ้นเล็กมาก คือมันคือ chop อะ คือ chop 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 มันก็เลยดูละเอียดไปนิดนึง Anyway เดี๋ยวดู dressing สิ เฮ้ย dressing อร่อยว่ะ ทำให้แบบ ลิ้นได้สัมผัสรสชาติดีขึ้นเลยอะ dressing อร่อย แต่ได้มาแค่เนี้ย อ๋อ ไม่ใช่ความผิดเขาหรอก เพราะว่าเราอะ เอาปริมาณแบบ regular ไง ปกติ เขาแบบ มีให้เลือก3อันแบบ dressing น้อยๆ dressing ปานกลาง หรือว่า dressing เยอะๆ เราเลือกผิดเองแหละ อย่าไปโทษเขาเลย แต่พูดถึงอ่ะ ก็คือใหญ่อยู่นะ สลัดอ่ะ เพราะว่ามันเป็นชามแบบทรงลึกอะทุกคน เอาดีๆก็กินไม่หมดหรอก เนี่ย ได้ยินเสียงไอ้นี่อ่ะ ไอ้รถ fire truck อะ รถดับเพลิงอะ เนี่ยมันก็จะแบบวิ่งทั้งคืนนะทุกคนจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่น วิ่งทั้งคืน เกิดเหตุตลอด หรือไม่ก็รถตำรวจ หรือไม่ก็แบบ ambulance อะไรเงี้ย Morning ทุกคน วันนี้ตักอยู่ที่นี่เป็นวันที่3แล้วนะคะ คือเมื่อวานอะ เราไม่ได้ vlog เลย เพราะว่าสภาพไม่ไหวเลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวก็จะออกไป สูดอากาศข้างนอกนะทุกคน คืออยู่มา2วันแล้ว ยังไม่ได้ออกข้างนอกเลยนะ เวลากินก็คือสั่งอาหารมาตลอดเลยนะ และทีนี้ น้ำเสบียงเริ่มหมดนะคะ แล้ว คืออยากจะออกไปข้างนอกด้วยแหละ ไปสูดอากาศนะ อยู่แต่ข้างในห้องก็แบบ ยังไงต่อ ก็คือตักอยากกินผลไม้นะ เดี๋ยวจะไปโฮลฟู้ด แล้วก็จะไปซื้อน้ำ ประมาณนี้แหละ ก็จะได้แบบสูดอากาศด้วย แต่จริงๆแล้วอากาศในเมืองมันก็ไม่ได้ บริสุทธิ์อะไรขนาดนั้นนะทุกคน โอเค ไป ได้ขนมปังมานะทุกคน อันนี้มีลูกเกดด้วย เป็นลูกเกดฮาลาเบรดนะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดเมื่อกี้นะ ประมาณ 28.89 แล้วค่ะ ตีไป 30 เหรียญ ได้อะไรมาบ้าง ได้ขนมปัง ได้ราสเบอร์รี่ ชอบมาก ราสเบอร์รี่อ่ะ แล้วก็ได้บลูเบอร์รี่ นี่บลูเบอร์รี่ก็คือชอบมากๆนะคะ แล้วชอบกินเบอร์รี่มาก แล้วก็ได้น้ำมาอีก1ขวดนะคะ คือเรามีอยู่1ขวด เป็น2ขวด แต่ตู้เย็นอีกครึ่งขวดเนาะ ไม่ต้องซื้อเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อนะ แล้วก็ได้ vitamin water มา2ขวดนะคะ อันนี้เป็นแบบ zero sugar รสอะไรไม่รู้ อ๋อ รส orange ดี อันนี้เอาใส่ในตู้เย็นไว้ดีกว่านะคะ นี่ไง ยังมีเกเตอเรดสีฟ้าอีกหนึ่ง ซึ่งตู้เย็นก็คือว่างเปล่ามากทุกคน ดูดิ ไม่มีอะไรเลย เป็นการอยู่อพาร์ตเมนต์ในนิวยอร์กที่แบบไม่มีอะไรเลย อ๋อ ยังมีน้ำอีก1ขวด ก็คือขาดไม่ได้อันนี้จะทำให้เราสดชื่นมากนะคะ ก็คือน้ำมะพร้าวยี่ห้อนี้คือดีมากๆทุกคน ใครอยู่อเมริกานะ คนไทยส่วนใหญ่อะก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอันเนี้ยอร่อยมากนะคะ ชอบมากๆ <coughs> โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าใช้ energy ไปเยอะมาก ตอนนี้คือเหนื่อยแล้ว ขอไปนั่งพักก่อน นี่ก็คือเป็นชีวิต 2-3 วันของเราในอพาร์ตเมนต์ที่นิวยอร์กนะคะ การใช้ชีวิตคนเดียวของตั๊กและป่วยด้วย <laughs> ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน ว่าตั๊กจะตัดคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละนะ เดี๋ยวไปรักษาตัวเองให้หายดีนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือ plan อะอาทิตย์หน้าเนี่ย ตั๊กจะไปทำงานที่ Connect นะคะ บ้านที่ทะเล อยู่ยาวเลยทั้งอาทิตย์เลยนะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย